ค่ะ
ก็เป็นการมาแฟชั่นโชว์ในงาน บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ของผมครั้งแรกในรอบ สิบ ปีเลยนะฮะ
โอ้จริงเหรอ
คือผมมาก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นนายแบบแล้วก็ได้มาเดินงานนี้
อ่า
ซึ่งห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้มาเหยียบ สิบ ปีแล้ว เป็น สิบ ปีนะฮะ ก็ตื่นตาตื่นใจดีบรรยากาศเดิมๆนะครับ
เออ
แล้วก็บรรยากาศที่เรารู้สึกอบอุ่น เป็น เป็นเหมือนก้าวแรกในวงการของผมนะฮะ
สิบปีทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมคะ
มันก็เปลี่ยนไปแหละครับ แต่ว่าแค่แบบ อ่า feeling คือผมจะรู้สึกเหมือนย้อนวันวานน่ะสมัยนั้นก็แบบดารารุ่นเดียวกับผมก็มาเดินด้วยกันหมดอ่ะนะตอนนั้น
อ่า มันก็ก็เรียกว่าเป็นแบบว่ารันเวย์ที่แบบโหคนเยอะมากมีแบบหลายนี่มากด้วย
อืม ใช่เป็นรันเวย์ที่ดาราแจ้งเกิดจากงานนี้เยอะ ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับอืม
อ่าแล้วแบบกลับมาติดอกติดใจการเดินแบบตรงไหนนะคะ
คือยังไม่ได้เดินเลยฮะ ไม่ได้เดินมานานมากๆแล้ว ก็วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญเฉยๆ
อ่า
มาร่วมงานเฉยๆนะครับ อืม
อ่าฮะก็เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะแบบมาเดินอีกที
ก็ครั้งหน้านะฮะ ถ้ามีโอกาสถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ
อ่าฮะ
อยาก คิดถึงการเดินแบบเหมือนกัน
อ่า
อะไรนะครับ
ฝากการวันนี้เพราะวันนี้วันแรกวันนี้วันแรก
อ๋อ โอเค มีอีกกี่วันนะ
ถึงวันอาทิตย์
มีอีกกี่วันนะครับ มีถึงวันอาทิตย์นะฮะ
ถึงวันถึงวันที่สิบเก้าถึงวันที่สิบ
เก้า
ครับ
เก้า
ผมก็ขอฝากงาน บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู นะ โทษที <coughs> ผมขอฝากงาน บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู นะครับ ถึงมีถึงวันอาทิตย์นี้วันที่ สิบเก้า นะฮะ ก็ทุกๆวันเนี่ยก็จะมีโชว์ที่เขาตั้งใจทำกันมากๆนะครับ สำหรับใครสายแฟชั่นหรืออยากมาเปลี่ยนบรรยากาศ ผมรู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับ ได้เจอคนที่ตั้งใจมาดูงานศิลปะจริงๆ แล้วก็ได้เสื้อผ้าที่ที่ที่คอลเลกชันที่ออกมาเนี่ยก็เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสายแฟชั่นเนี่ยต้องติดใจมากๆแน่ๆเลยนะครับ
ช่วงนี้เราเห็นในโซเชียลมีเอารูป <laughs> เก่าๆมาย้อนยุคเออ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ชอบถูกขุด ขุดรูปเก่าๆนะฮะ สมัยอย่างล่าสุดอ่ะ มีตั้งแต่ผลงานโฆษณาแรกของผม ตอนผมอยู่มสองอ่ะ
โอ้
มสองเลยตอนนั้นก็ ก็สนุกดีคือคือเอาจริงๆคือผลงานพวกเนี้ย ผมอยากย้อนกลับไปดูผมก็ย้อนไม่ได้นะ ผมไม่รู้จะหาที่ไหน ก็มีคนช่วยผมหาก็ขอบคุณนะครับ มีรูปเก่าๆ
แต่ แฟนๆขุดกันเก่งแบบเก่งมาก
ขุดกันเก่งมากจริงๆ ย้อนกลับไปโอ้โห มีเกินยี่สิบปีอ่ะ
แต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงฮอตของพี่สนเหมือนกันฮอตมาก
ครับ นะ ก็นิดนึงนะครับ ก็กลับมาอ่า <laughs> เป็นที่พูดถึง
อ่า
นะครับก็ดีใจนะครับ แล้วก็ในอย่างใน X เนี่ยผมก็มีการพูดคุยเล่นกับแฟนคลับ ผมก็ต้องมาฝึกเล่น X เพราะว่าได้กลับมามีกระแสนะครับ ก็รู้สึกว่าเออก็เป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะฮะ
หลายคนเขาแซวว่าแบบว่าเราแบบ Gen senior แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ครับยอมรับครับ <laughs> Gen Z
เป็นซีอ่า
เนี่ยนะฮะ ผมว่าผมไม่รู้สึกว่าตัวเองแก่ดีกว่าเออผมรู้สึกว่าผมยังสนุกกับทุกๆงานทุกๆอ่าก้าวของผมที่ผมเดินออกไปนะครับผมยังสนุกอยู่
ที่สำคัญแบบว่า
ผมรู้สึกว่าความความแบบความแก่มันอยู่ที่ใจนะ
อ่า
เออก็ใจผมไม่แก่ผมก็ไม่แก่
ไม่แก่ไม่มีทางค่ะ
อ่าหลายหัวใจอายุเท่าไหร่ดีคะ
ไม่มีทาง อะไรนะครับ
ตอนนี้หัวใจอายุเท่าไหร่ดีคะ
อายุหัวใจเหรอยังสิบแปดอยู่
เออ
เมื่อวานเองอ่ะเออ
หลายคนก็แซวว่าแบบเออเราใส่แฮชแท็กเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหรูปนั้นมันสิบปีที่แล้วฮะ
อ่า
สมัยนั้นทุกๆคนก็คงใส่เหมือนกันใช่ไหม
<laughs>
ครับอืม
อืมแล้วพอแบบว่ามีคนค่ะแบบว่าเข้ามาขุดเยอะๆอะไรเงี้ยเราแบบมีแบบนอยไหมเพราะว่าแบบหน้าตาเรากับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เลย
มโนมนอยอะไรผมผมมั่นใจ
เออ
เหมือนเดิม
อ่า
มั่นใจมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่นะฮะ
อ่า
คือไม่นอยแล้วก็รู้สึกสนุกด้วยได้เห็นผลงานเก่าๆเหมือนเหมือนได้เปิดไดอารี่เหมือนได้เปิดแบบสมุดภาพเก่าๆที่ที่เราไม่มีอ่ะมีคนเปิดให้เราดูก็ก็ดีเหมือนกันสนุกดีครับ
แต่เรียกว่าเราก็เป็นแบบสายแบบสายตรวจจับในโซเชียลอยู่เหมือนกันคือแบบว่าตามเห็นหมดใครแบบว่าพูดถึงแซวอะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
คือเวลาแซวเขาก็แซวแรงนะ
อุ้ย
แล้วก็แล้วก็แซวแบบแซวจนเห็นน่ะ
อ่า
ไม่เห็นก็ต้องเห็นน่ะคือแซวแบบประกาศดีดีกว่า
ถึงเลยถึงเลย
ถึงใจเลยครับ
แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมแบบโดนแซวบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสผมสนุกแซวได้นะฮะแต่อย่าแรง
ตอนนี้เริ่มแบบว่าเริ่มแบบเล่นเล่น X สนุกหรือยังคะตอนนี้เริ่มเล่นสนุกไหม
ก็สนุกขึ้นสนุกขึ้นครับก็เริ่มรู้ว่าแบบเออมันเหมือนมาพูดคุยกับแฟนๆทางบ้านเนาะก็รู้สึกว่าเออมันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ connect กับแฟนๆด้วย
อ่า
อ่ะเห็นล่าสุดมีเคสมาส่งมัสคาร่ายังไงคะ
ช่วยเหลือเพื่อน
อ่า
เพื่อนทำ product เราก็ต้องช่วยนะฮะก็เป็นเกมปัดมัสคาร่าผมก็ต้องทำ
เป็นยังไงพี่ที่นั้นเล่าให้เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยค่ะพี่สนเป็นยังไงบ้าง
คือมันเป็นมัสคาร่าที่เขาบอกว่าปัดแล้วขนขนตาจะยาวขึ้นใครปัดก็ขนตายาวขึ้น
อ่า อืม
ผมก็เลยขอลองหน่อยนะก็เลยไปลองปัดกับเขา
อ่า
ยาวขึ้นจริง บีแบรนด์นะฮะโฆษณาให้เลย
อ่าหลายคนก็เข้ามาแซวคลิปนั้นมากเรียกว่าเป็นมีมเลยอะพี่สน
เป็นมีมเลยครับเขาก็แซวว่าเอ้ยพี่สนรู้รู้หรือเปล่าว่าแฟนคลับจะเห็นนะ ครับรู้ครับถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะ
เออแล้วเขาแบบเข้าไปเช็ค
ครับ
feedback ไหมที่มันเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ยคนแชร์กันเยอะมาก
ใช่ผมเห็นอยู่แชร์กันเยอะเยอะเลยแหละ
เออ
ครับ
ตอนที่เพื่อนเพื่อนมาแบบบอกให้เราแบบว่าไปรีวิวอย่างเงี้ยเราตอบรับเลยไหมคะพี่สนนาทีนั้น
ก็ตอบรับเพื่อนก็มาช่วยเราเหมือนกัน
อ่า
ตอนเพื่อนเพื่อนก็มาช่วยเราขายโปรตีนเหมือนกัน
อ่า
นะฮะก็เลยเราก็ช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือกันนะครับ
ขายเก่ง
แล้วใครเก่งไหมเอ็กกี้เอ็กกี้นี่แบบเอ็กกี้
ขายขายเก่งไม่เก่งให้ไปดูที่กระแสแล้วกัน
อ่าช่วงนี้เราก็ขิงอยู่
เออผม ผมขายจนเป็นมีมอ่ะ
อ่
อ่
ขายจนเป็นมีมนะครับ
อ่าแล้วจะมีแบบไปร่วมไลฟ์กับเทศกาลเจนนี่ไหมคะ
คิดคิดอยู่ คิดคิดอยู่
อ่า
คิดคิดอยู่ จุจุเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศนะครับ ถ้ามีจริง
อ่ารอละ
แต่ก็ plan plan คิดไว้อยู่ว่าอยากไปร่วมไลฟ์กับ
ก็มีก็มีคิดคิดครับ มีคุยกับ partner อยู่ว่าอยากจะไปร่วมไลฟ์ด้วยนะฮะ ซึ่งคิวเขาก็แน่นมากๆนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับ
อ่า
ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่า
คิวเราก็ไม่ได้ว่าไม่แน่นนะ fan con ก็โซเอาไปแล้วแล้วมีถึงไปต่างประเทศ
ใช่ครับก็มันก็ต้องมีเวลาให้แหละนะ
อ่า
product เราอะเราก็ต้องทำใช่ไหม
อ่า เออก็จะถามถึง fan con นิดนึง
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะซ้อมอะไรไปถึงยังไงบ้างคะ
ก็กำลังเริ่มฮะกำลังเริ่มซ้อมนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจอย่างมาก ผมก็ตั้งใจมากเหมือนกัน ก็เป็น fan con แรกของผม ก็อยากทำออกมาให้ดีครับ
เราสาย dance เลยสาย dance
แดนหรือเปล่า
dance เลย
อ่าเราก็เป็นพวกร่างกายไม่ค่อยเราไม่ค่อยสนิทกับร่างกายตัวเองด้วยอะดิ
เออ
ก็เดี๋ยวจะทำอย่างเต็มที่นะฮะ
เราคิดว่าเราจะมีโอกาสแบบสนิทกับร่างกายเลยไหม
ผมว่าช็อตนี้แหละ โอกาสนี้แหละ เราต้องสนิทแล้วแหละ
เอาแล้ว
นะมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ ซึ่งผมก็ต้องทำเต็มที่นะครับ
เรียกว่าใครแบบว่ารอไม่มีมีมแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างจะแบบสนิทเลย
ต้องถามทางบ้านว่าอยากมีมีมหรือเปล่า
อยาก
ถ้ามีเดี๋ยวจัดให้
แสดงว่าเราพร้อมเสิร์ฟมีม
ก็แล้วแต่บอกมาแล้วกัน
แต่ตำรวจลงอีกไหมคะถ้าเป็นมีมเยอะๆ
ตำรวจลงใช่ไหม ดีครับ ลงมาเยอะๆนะฮะ ชอบ ลงอีกครับ
อ่าแต่เรารอเดี๋ยวเรารอดู
รอดูได้เลย
ฝากให้แฟนๆรอที่รอเจอที่ fan con ได้
ครับ ก็ขอฝาก fan con Shine fan con นะครับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ไม่ได้มาขายบัตรนะ เพราะว่าขายหมดแล้ว
เออ
นะครับ แค่บอกเฉยๆว่าเออจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะ
ซอยเดี๋ยวเร็ว
แล้วก็ทุกคนเอ่อนักแสดงทุกคนที่เล่นเรื่อง Shine เนี่ยก็จะทำอย่างสุดความสามารถให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับผมไปด้วยกัน
ๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ